สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้จะพามาชมบ้านเก่าค่ะ เป็นบ้านเก่าของพี่พรเองค่ะ อยู่มาแล้วประมาณสามสิบกว่าปีแล้วก็เลยจะรื้อนะคะเพื่อนๆรื้อค่ะเป็นบ้านไม้สองชั้นค่ะ เป็นบ้านไม้สองชั้นเหตุผลเพราะรื้อเพราะอะไรคะ เพราะคุณปลวกเนี่ยดูสิเพื่อนๆทำดีๆหน่อยเด้ออย่าทำให้มันหักเด้ออย่าโยนลงมาแรงเด้อ ค่ะ ดูคุณปลวกกินนะคะเพื่อนๆ อยู่มาสามสิบกว่าปี แต่แต่ประตูนี้จะเป็นไม้มะค่านะคะเพื่อนๆเนี่ยหน้าใหญ่มากเลย ไม้มะค่า ค่ะ ทรงคุณค่าแล้วก็จะไปเก็บ เก็บไว้ เก็บไว้ใช้หลังใหม่ เราก็จะรีไซเคิลนะคะเพื่อนๆไม่ไม่ใช่ทิ้งเสียเลยทีเดียวนะคะ บ้านเรา อยู่มาสามสิบกว่าปี นี่ประตู ประตูไม้มะค่านะคะ เอามาจากนู้นโป่งน้ำร้อนจันทบุรี บ้านสวนส้ม บ้านเราอยู่มาแล้วสามสิบกว่าปี กำลังรื้อนะคะ กำลังรื้อ นี่ก็ เป็นตำนานแล้วนะคะเพื่อนๆ <laughs> ห้องชั้นล่าง กำลังจะถูกรื้อค่ะ เนี่ยประตูมีแต่ไม้มะค่า เป็นไม้มะค่านะคะเพื่อนๆ ส่วนคนค่า เราจะพาเพื่อนๆขึ้นชั้นบนนะคะ ไม่ได้อยู่ <laughs> โอ้ ไม่ได้อยู่ โอ้ทรัพย์สมบัติแม่ เป็นยังไง
เออเจ้ามาติดเดี๋ยวเดี๋ยวผมขยับ
ทรัพย์สมบัติต้องเอาไปเผาใช่ไหม แต่แป้นพื้นไม้กระดานพื้นนี่เป็นไม้ประดู่นะคะเพื่อนๆปลวกไม่กิน เนี่ย ปลวกไม่กินหลังจากที่ไม่ได้ขึ้นมานาน
แปรไหมแปรแปรก็บ่กินบ่ได้ครับ
<laughs> ฮะ อะไร
แปรครับเกตั้งมันนี่ครับไม่แข็งไม่เจ็บไม่อยู่
เออไม้ตั้งนี่เป็นไม้อันนั้นตัว
ไม่แข็งครับ
ไม่แค้น
โอ้ยหนักกว่าสั่น
เขามุดอ่อนเขามุดเอาในหวยพระลานมาขายให้แม่
หนักกว่าสั่นตีไปได้ลุยไปหัวบวนไป
เออ นั่นแหละเป็นไม้เสียน้ำเป็นไม้แต่พ่อสอใดบุแล้ว แต่ซุ่มตัวท่านได้เกิดผลแล้ว
แม่นครับเบื้องแกนไม่นะครับ
อ๋อ
พอตะปูนี่จ้างสร้างสวนน้องเปลี่ยนในบ้านนอกดาวครับ
นี่ค่ะ อ๋อกันนั่นแหละเบิ่งไปก่อน
บ้านนอกดาวได้หลังไงนี่ครับ
เดี๋ยวใช้ บอกอันนี้ก็
เป็นบ้านทรงไทยอยู่ได้ไหม
ก็จะทำบ้านนั่นล่ะอาจจะไปเฮ็ดอยู่สวนป่าก็ได้แล้วเฮาเฮ็ดไปซะก่อนนะ
ครับ
ไม่ได้ทิ้งเด้ค่ะ คือเราจะมีสวนป่าอยู่แล้วเราก็จะเอาไปทำบ้านที่สวนป่า พื้นก็ไม้โอ้ถ้าลองไปซื้อเบิ่งได้ละตัวว่าเม็ดเท่าใดนี่แป้นพื้นนี่เม็ดละสองร้อยเด้
อยู่บ่ครับเดี๋ยวนี้
เออนั่นแหละ
ไม่ดูงามปานนี้บ่อยู่นะครับเดี๋ยวนี้
อืม
หาเป็นนิ้ว
อยู่มาสามสิบกว่าปีแล้วนะคะเพื่อนนู้นฝั่งนู้น เป็นบ้านใหม่ <laughs> ฝั่งนู้นคือบ้านใหม่ บ้านพี่พรค่ะลูกชาย ฝั่งนู้นคือบ้านใหม่นะคะเพื่อนๆค่ะ เพิ่งขึ้นมานานเลยได้นี่นานแล้วไม่ได้ขึ้นมา ถึงเวลาได้รื้อละ รื้อแล้วก็จะสร้าง สร้างเป็นโกดังค่ะ สร้างเป็นโกดัง ไม้ที่อยู่ชั้นบนนี่ปลวกก็ไม่กินเนาะ เป็นเป็นไม้หยังเฮ้ยโก ไม้เครื่องเทิงกันไหม
เพียงเครื่องไหนไม่ดูครับ
เนาะข้างข้างข้างบนเนี่ยก็ไม้ไม้ไม่ปลวกไม่กินค่ะข้างข้าง
ไม่น้อยขึ้น
เหลือหมดที่กินที่กินก็จะกินแต่ไม้ฝา
ครับกับอัน ไม่ไม่เป็นไม่ไม่ง่างครับ
ค่ะเอาไม้ยาง ปลวกก็ไม่กิน
ไม่ง่างพวงมาก
ลาละไม่ไม่ตรงข้างล่างเนี่ยก็ไม่กินจักตัว
ครับ มองมอง
ค่ะ
แข็ง
อืม
ฟังอย่างนี้มาตกสะท้อนนี่ออก นั่นแหละมันต้องไปฟัง
นู่นบ้านฝั่งที่เลี้ยวไปเป็นป่าไม้ก็คือสวนยางหลังบ้านเองนะคะเพื่อนๆค่ะ นั่นคือสวน
หัวมันดอม
สวนยางพาราของพี่พรเองค่ะ อยู่ข้างหลัง ข้างหน้าลูกชายก็ใช้พื้นที่ ค่ะ ทำร้านขายของนะคะเพื่อนๆค่ะ
ตัวเศร้าอย่างนี้ไม่ได้
เป็นร้านเล็กๆค่ะ
ไปยั่ว
เป็นร้านเล็กๆเป็นร้านเล็กๆกิจกรรมในครัวเรือน ข้างหลังก็เป็นทุ่งนานั่นนะคะ
เนี่ยนะสามออกข่าวเนี่ย เอาข่าวออกลงเลย ก็ต้องไปถอนตัว
บรรยากาศบ้านๆทางนี้ก็มาเห็นฝั่ง
ฟังนี้ก็ลงไปฟัง
นี่ที่ไม้ไม้ประดู่นี่ ปลวกจะไม่กินเลยนะคะ ปลวกจะไม่กินเลย
มาจังเลย
ปลวกไม่กินเลย
มาจังเลย
ปลวกไม่กินเลยนะคะเพื่อนๆสร้างมาสามสิบกว่าปี เสาเสาเสาตรงนี้เป็นเป็นไม้เชือกเนี่ยปลวกก็ไม่กินนะคะเพื่อนๆไม้เชือกเนี่ยปลวกก็ไม่กิน ค่ะเดี๋ยวจะไปทำเสาต่อ ไปตกแต่ง บ้านไม้สมัยก่อนเขานิยมสร้างบ้านไม้เนาะ สองชั้นไม้ชั้นบน ชั้นล่างก็เป็นปูน โอ้ทิ้งเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ
เกียบรู้ รอบเพื่อนนะ
ห้องครัว ห้องครัวเดิมอยู่ตรงนั้น
ตะเกียบนะตะเกียบนะ
ที่จริงก็สร้างหมดหลายบาทนะเท่ากับเช่าอยู่เนาะ สร้างบ้านหลังนี้เบิดเงินบ่หน่อยเด้ อยู่ไปอยู่มาเท่ากับมันก็ปลวกกินเบิดปลวก <laughs> ก็ ก็ทิ้งทิ้งไปก็เลยเป็นทิ้งทิ้งไป แต่ก็จะได้อยู่นานอยู่คุ้มแดดคุ้มฝน คุ้มร้อนคุ้มหนาว มาหลายปีค่ะสามสิบกว่าปี ค่ะ แต่ไม้ก็ยังเหลืออยู่ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ทิ้งนะ ไม้เนี่ยเห็นไหมชั้นบนก็ ตรงไหนที่มันทนถูกฝนมันรั่วมันก็ผุผุไปค่ะ แต่ตรงไหนไม่ถูกไม่ถูกฝนก็ยังดีอยู่นะคะเป็นไม้เนื้อแข็งไม้โบราณเนาะไม้สมัยก่อนค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆถ้าใครไปซื้อบ้านไม้เก่านะ ส่วนมากปลวกจะกินจะจะกิน จะกินแต่กินไม่หมดนะคะก็จะมีเหลือเยอะแยะค่ะ ไม้เป็นหลังเขาจะซื้อกันแค่หลังละสามสี่ห้าหมื่นแค่นั้นเองค่ะ แต่ไม้ตัวเนื้อไม้จริงๆนะเหลือเยอะนะคะเพื่อนๆค่ะ ส่วนตัวเนื้อไม้จริงๆนะจะเหลือเยอะนะคะ บันไดก็ยังดีอยู่ ไม่ได้ขึ้นมานานแล้วค่ะหลายปีแล้วไม่ได้ขึ้นมา ถึงเวลาที่จะได้รื้อแล้ว ค่ะ รื้อแล้วไม่ใช่ว่าถึงเวลา อึบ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  ไม้เรือนเก่า ไม้โบราณพันช่าง <laughs> ช่างจำเป็นเป็นสร้างทุกคนเลย สร้างบ้านก็ได้ ขายของก็ได้ ครบวงจร